และกำลังจะนำไปสร้างวัด
ใส่เอี้ยมนะครับ
ต้นไม้มันใหญ่มากนะเราไม่เคยเห็นต้นไม้
เอาขามาครับ
ต้นไม้ที่มันใหญ่ขนาดนี้ตามป่าต่างๆในเมืองไทย หนึ่งต้นเต็มคันรถเลยอ่ะเกิดมาไม่เคยเห็นจริงๆอ่ะ
เอาขามาครับ
เห็นภาพนี้แล้วสะเทือนใจนะคะเนี่ยต้นตะเคียนทองยักษ์
อ่ะยืนครับ ยืนครับยืนโชว์ความหล่อหน่อยครับ
ต้น ขนย้ายโดยรถบรรทุกหกล้อหกคันถูกเจ้าหน้าที่ทรัพยากรป่าไม้ที่หนึ่งเชียงใหม่ตำรวจปทสและก็ตำรวจสภแม่ริมสกัดจับได้บริเวณสามแยกถนนเชียงใหม่สะเมิงค่ะ
ยืนดีๆครับ และ ใส่ขาครับขาครับ
พร้อมกับจับผู้ต้องหาได้ทั้งหมดหกคน
ข้างนี้ครับ
ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าเป็นไม้ตะเคียนทองขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางสองเมตรแต่ละต้นนี้คุณรู้ไหมอายุไม่ต่ำกว่าร้อยปี
อ่ะยืนครับยืนครับ ยืนครับน้องครับโอเค
ผู้ต้องหาอ้างว่าไม้ทั้งหมดเป็นไม้ล้มในลำน้ำขานค่ะทางวัดป่าดูอำเภอสะเมิงและกำลังจะเคลื่อนย้ายไปสร้างวัดป่าในพื้นที่ของอำเภอแม่แตงแต่เจ้าหน้าที่เขาไม่ปักใจเชื่อเพราะก่อนที่จะเข้าจับกลุ่มเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากชาวับ้านในพื้นที่ว่ามีขบวนการลักลอบค้าไม้เถื่อนจะนำไม้จากป่าใหญ่แห่งชาติผาสะเมิงไปส่งให้กับนายทุนในอำเภอแม่แตงจึงระดมกำลังเจ้าหน้าที่เฝ้าติดตามดูพฤติกรรมจนกระทั่งจับกุมได้พร้อมกับของกลางนี่แหละ
มานี่ก่อน ใส่รอๆก่อนรอๆก่อน รอๆให้มาดูก่อน รอให้มาดูก่อน คร บ เย้ นี่มันหิวอยู่นี่ เอาไปไปไปลุก รออยู่
ซึ่งจากการตรวจสอบไม้ของกลางทั้งหมดไม่มีตราประทับของเจ้าหน้าที่ป่าไม้และไม่มีการขออนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วย
รอนู่นนู่นดูดูดูให้ตัวตีเลยรอไหมรอนะครับ ผมรอไหมครับ ผมรอครับ
มีกระบวนการลักลอบไม้จากสะเมิงจะข้ามไปอำเภอแม่แตงครับ เราจึงจึงได้เข้าตรวจสอบปรากฏว่า
ให้ตัวโยแหล่รอไหมรอไหมเร็วเร็วเร็ว
จากที่
ให้โยแหล่รอไหม
ที่เกิดเหตุนะครับ ไม่มีไม้แล้วก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าไม้นี้ได้เคลื่อนมาแล้ว
รอ
เราเลย มา
นี่มัมมัมหน่อย
ตามไล่